สวัสดีค่ะ ดื่มกาแฟกันค่ะ เช้านี้ชนแก้วด้วยกาแฟแม่มดสูตร J Plus ค่ะ รสชาติหอมอร่อยลงตัวมากๆค่ะทุกคน วันนี้ชนแก้วด้วยกาแฟแม่มดนะคะ ที่มีสารอาหารทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดเลยนะคะ ทุกคนในหนึ่งซองนะคะ ดื่มทุกวันดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ แม่มดเมย์การันตีได้เลยนะคะ ปวดหลังปวดเอวนะคะ ปวดประจำเดือนนะคะ ดื่มกาแฟแม่มดนะคะ เป็นประจำ ตอนนี้ ปวดหลังปวดประจำเดือนหายเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ มีความสุขมากนะคะ แล้วก็แฮปปี้นะคะ ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพ มีปัญหาสุขภาพดื่มกาแฟแม่มดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทานยานะคะ ไม่ต้องทานยาแก้ปวดอีกต่อไปนะคะ วันนี้ดื่มกาแฟแม่มดนะคะ ช่วยได้นะคะ ช่วยได้แน่นอนนะคะ ทุกคน แถมช่วยคุมน้ำหนักไปได้ในตัวด้วยนะคะ ทุกคน กลิ่นหอมเย้ายวนนะคะ รสชาติดีหอมอร่อยนะคะ ทานยี่ห้อไหนมาก็มากมายหลากหลายตัวนะคะ แต่มาติดใจที่ยี่ห้อกาแฟแม่มดของเรา โอ้โห กลิ่นหอมมากจนสมัครเป็นตัวแทน วันนี้มีรายได้นะคะ ดื่มดีมีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน ทุกคนติดอกติดใจนะคะ มาดื่มมากินรสชาติของกาแฟแม่มดนะคะ กลับมาซื้อซ้ำ วันนี้บอกได้เลยค่ะว่าถ้าใครไม่ได้ลองนะคะ คุณพลาดมากๆ เพราะกาแฟดีๆ สารอาหารดีๆนะคะ ครบครันในหนึ่งซองนะคะ ช่วยคุณได้ทุกวัน นะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ